ก็คือจุดตรงนี้ครับ ราคาวิ่งขึ้นไปอย่างรุนแรง ระดับ พันสามร้อย จุด แล้วมีการ sideway ฉะนั้นเมื่อราคาลงมา test เส้น Apex ครั้งที่ หนึ่ง ครั้งที่ สอง แล้วเราจะซื้อครั้งที่ สาม แล้วไป take profit เท่ากับ base take profit ครั้งนี้อยู่ที่ พันสามร้อย จุด แล้วเรามาดูจุดเข้าที่ได้เปรียบก็คือจุดนี้ แล้ว stop loss อยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ จุด เพื่อไป take profit พันสามร้อย จุด โดยประมาณ นั้นเป็นจุดเข้าที่ดีมาก ก็ stop loss น้อยๆ take profit เยอะๆ แต่ว่าไม่มีอะไร ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ stop loss กันไว้ด้วย ราคาอาจจะดิ่งลงมาข้างล่างก็เป็นได้ แต่โดยสถิติแล้วจากประสบการณ์ผม เมื่อมีการ test ครั้งที่ หนึ่ง ครั้งที่ สอง ครั้งที่ สาม หรืออาจจะเป็นครั้งที่ สี่ ก็ได้ เราจะซื้อในจุดเส้น Apex ด้านล่างนี่แหละ แล้วก็ไป take profit ข้างบน แล้วมี stop loss น้อยๆ เพิ่มเติมส่วนใหญ่จะรอให้ breakout ข้างบนถึงจะเข้าซื้อ โดยส่วนตัวของผมจะมองว่าเป็นราคาที่ไม่ค่อยดีสำหรับท่านใดที่ต้องการที่จะศึกษาแนวทางการเทรดสามารถติดตามได้ที่ Darth Vader Trader เป็นแหล่งเรียนรู้ฟรี เพจนี้ผมเปิดมาแล้วประมาณ ห้าถึงหก ปี ผมได้แชร์ข้อมูล